เคียะเอาไงดีวะเพื่อนตอนนี้ฉันกำลังเครียดมากเลยว่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เป็นวันเกิดของลุงข้างบ้านเราแล้วนายคิดว่านายจะควรให้อะไรคนอายุ60ดีวะเพื่อน
ไม่ต้องห่วงเพื่อนเพราะฉันน่ะ
นี่ นายขับอย่างนี้แปลว่านายรู้
ไม่ได้รู้ไม่ได้เตรียมอะไรเลย
เอาชิบหายแล้วปกติคน60เขาต้องการอะไรกันนะเพื่อนฉันคิดไม่ออกเลยอ่ะ
เขาคงต้องการเก้าอี้นวดแหละแต่เราไม่มีตังค์ไง
เก้าอี้นวดเลยเหรอตังค์เราไม่มีนะเอางี้เราแวะไปดูกันไหมไปเร็ว
ดูอะไรดูอะไร
ไปหาลุงเนี่ย ไปถามลุงแบบลองแบบแค่เกินถามลุงแกล้งไหมว่าลุงต้องการอะไรอะไรอย่างงี้ไหม
โอเคโอเคถือว่ามีมูล
เขาอุตส่าห์อยู่กับเราต้อง 3-4 ปีเขาให้ข้าวเราตลอดทุกๆวันเสาร์อาทิตย์เขาแบบว่ากับข้าวมาให้อะไรเงี้ยโหเขาจะดีมากเลยเนาะ
เขาเป็นพ่อเราปะวะ
ไม่ใช่เขาเป็นลุงที่แสนดีไงข้างบ้านไง
อ๋อ
แอม ลุงครับ
เออว่าไงเอ่ย
ลุง
เฮ้
เฮ้ยจะโหนายแต่เขาหัวใจไวบ้าลุงบวยครับ
เอาโทษดิ
เออว่าไง
ลุงบวยคือพรุ่งนี้ก็วันเกิดลุงแล้วลุงอยากได้อะไรเป็นพิเศษไหม
เออลุงไม่อยากได้อะไรเลยนะลุงขอให้พวกแกสุขภาพแข็งแรงก็พอแล้วล่ะ
กินใจ
คน
เพื่อนกินใจเกิน
คน
ไม่อยากได้อะไรจริงเหรอครับลุง
เออไม่ละขอบใจนะ
ฉันว่าไม่ว่ะเอางี้ลุงครับพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะจัดงานวันเกิดให้ผมจะทำอาหารสุดพิเศษให้คิยะเป็นคนทำมาให้ลุงกินโอเคไหมครับ
นี่
เออพวกแกทำอาหารเป็นด้วยเหรอข้าวกล่องไฟไหม้บ้าน
เป็นครับลุงเชื่อผมเป็น
รู้ได้ไง
100%
จริงจริงจริง
เอาก็ได้ก็ได้เดี๋ยวลุงจะรอดูนะ
โอเคฮะฉันว่านะถ้าเราทำอาหารอย่างเดียวจัดวันการวันเกิดเดียวฉันว่าไม่น่าพอว่ะเราจ้างอันนี้ไหมตัวตลกบ้างเหมือนในพวกต่างประเทศที่เขาจ้างตลกแบบมา
อะไร
Happy Birthday อะไรเงี้ยเอาไง
อ๋อ ก็ดีก็ดีถือว่าเป็นความคิดที่ดีแต่ว่าใช้ให้ฉันทำอาหารลุงเขาจะไม่อายุสั้นลงอ่ะ
ใช่ พอๆกันนะไปเรามาหาอันนี้ไหมหาเว็บจ้างแบบพวกอันนี้ป่ะตัวตลกป่ะ
โอเค อ่ามาดีดีดี
มาเปิดเว็บไซต์กันเลยฉันต้องหาเว็บไซต์ที่มันราคาที่ถูกที่สุดไหนคอมอยู่ไหนวะเนี่ย
นี่นี่นี่
นี่มาเปิดเว็บก่อนเลย www
ครับ Official
เฮ้ยคือถ้ามีคนส่งอะไรมาในเมลฉันก็ไม่รู้อะ dark web หรอไม่รู้เหมือนกันลองกดดูก่อนฉันลอง
อะไรอ่ะ
search คำว่าตัวตลกดูแล้วกันใน dark web เฮ้ยมีด้วย
อ่ะ
dark.web ตัวตลกราคาดีตัวแรก
แค่ชื่อมันก็น่ากลัวแล้วนะ
ตัวตลกดังเพื่อนนี่มันโจ๊กเกอร์นี่ใช่ไหม100,000 2 ถึง 100,000 ถึง 200,000 เลยเหรอค่าจ้างอะต่อวันอะนะ
เออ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 
โคตรแพง อ่ะต่อไปตัวตลกสุดหล่อ 90,000 ถึง 130,000 โอ้โหแพงเกินเพื่อนใครจะไปซื้อมาต่อวัน
ไม่มีตังค์ครับ
อันที่3ตัวตลกสาวน้อย 25,000 ถึง 50,000 อันนี้ก็ถูกลงมาเฉพาะนี่มันเว็บสำหรับคนรวยไหมเนี่ยเดี๋ยวนะอันท้ายคืออะไรอะตัวตลกแปลกฟรีเฮ้ย
ฟรี
ฉันว่าน่าจะแบบเป็นโปรโมชั่นสำหรับคนที่เกิดวันนี้แน่เลยอะไรเงี้ยป่ะเกิดในช่วงเดือนเนี้ยเฮ้ยลองจ้างป่ะ
เออเอาดิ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 
ลองราคาฟรีลองคลิกเลย Happy birthday to you เป่าเลยครับลุงเป่าเลย
Birthday to you
ผู้ ขอบคุณหลานๆทั้งสองคนเลยนะโอ้ปลื้มใจจริงๆ
นั่นแหละครับก็เป็นไก่ที่คืออาร์ตเป็นคนทำเองกับมือเลยผมว่าลุงจะกินได้นะครับ
แน่นอนครับ ใช่แล้วใส่ผงชูรสหมดซอง
อ่ะแปลก
แต่ว่าของขวัญไม่ได้หมดแค่นี้ครับลุงมีอีกนะ
เอาไม่
เอ้ามีอีกแล้วเนี่ย
ใช่ครับเยอะไปเตรียมมาดูไปเตรียมมาดูไปเตรียมมาดู
เร็ว
เดี๋ยวลุงรอไปนึงผมบอกแล้วว่าของขวัญนี้ลุงน่าจะชอบมากเลยครับ
มีดีใจจังเลย
เดี๋ยวคุณแสดงโชว์ตามปกติเลยโอเคไหม
เฮ้ยเร็วมาเอามาเลยเอามาเลย
อะไรเหรอข้างในน่ะ
เอาไปเลย
เดี๋ยวลุงก็รู้ครับเดี๋ยวลุงก็รู้ลุงดู
มานะครับมานะครับ
อะไรอ่ะ
นี่ลุงดู
นี่ไงล่ะ
นี่ลุง
อ๋อนั่นมันใครน่ะ
เขาเรียกว่าตัวตลกครับเอาตลกจัดการเลยเร็วจัดการให้ลุงดูลุง
โชว์ตัวตลกโชว์กายกรรมพยายามตีตีลังกา
เร็วลุงดูลุงดูลุงดู
ตีลังกากลับหลังสามตลบ
นี่เป็นไงลุงเป็นไงเป็นไงนี่
กลับหลัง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 
นี่
โอ้ยโคตรเท่เลยทำได้ไงเนี่ย
กลับหลัง
นี่เป็นไงลุงเป็นไงลุงชอบไปดินี่เขาวิ่งไปวิ่งมานี่ดูลุงเป็นไง
นี่
โอ้ยังช้ำเลยลุงถูกใจมากๆเลยล่ะนี่พวก
นี่ แล้วตัวตลกมันต้องมีอันนี้มันต้องมีอันนี้
นี่เดี๋ยวลุงรอดูนะมีอีกนะลุงยิ้มหมดอีก
อ๋อเหรอ
นี่เอาบอลนี่ครับ
เร็ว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 
เอาเลยโชว์วิธีการปาบอลได้เลยครับ
ดูลุงดูนะเขาเป็นคนที่ปาบอลแม่นมากคุณลุงดูบนฟ้า
ไหนลุงดูเดี๋ยวดู
ลุงดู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 
เขาปาเขาจะรับ
ปาเลย ลุงเป็นไง
โอ้
โอ้ยโดนหลังคาบ้านใครอ่ะเฮ้ย
ใจมากเลย
โอเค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 ก็ประมาณนี้ครับลุงชอบไหมชอบไหมลุง
อ๋อชอบมากเลยล่ะ
คุณตำรวจครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยที่มาช่วยจัดงานวันเกิดให้ลุงครับก็เสร็จแล้วกลับบ้านได้เลยครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย
ครับผม ขอบคุณที่เหนื่อยครับผมไว้เจอกันครับสวัสดีครับ
ไป กลับบ้านเว้ยกลับบ้านเว้ยนอนปิดตู้ด้วยเพื่อน
โตไปโตไปโต
แล้วนี่กล่องอะไรอ่ะอันนี้กล่องมาพร้อมกับตัวตลกปะใช่ปะ
ใช่เขาถือมาพร้อมกับตัวเขาเลย
อ๋อใช่ใช่เฮ้ยมีหนังสือเขียนอะไรด้วยก็ไม่รู้อ่ะน่าจะเป็นสมุดอะไรก็ไม่รู้นะมีเขียนก็เดี๋ยวขอดูก่อน
ว้า
คือกลับบ้านได้เลยครับ
เขาคิด กลับบ้านได้เลยครับ
หรือว่าเขาจะพักที่นี่เหรอ
มันจะพักได้ไงเราไม่ได้พัก
อ๋อตอนนี้ผมไม่สะดวกให้พักที่นี่ครับคุณตำรวจก็กลับบ้านให้หน่อยครับ
เดี๋ยวผมเรียกรถให้ก็ได้ครับเดี๋ยวติดต่อให้
นิ่งเลยเพื่อน
นิ่งเลย
เดี๋ยวนะมันเหมือนมันมีคู่มืออะไรบางอย่างครับนะ
ข้อมืออะไรวะ
วิธีที่หนึ่งหลังจากได้รับสินค้าแล้วขอให้พวกคุณไปบอกบ้านของคุณถ้าพบเจอตลกขอให้พวกเขาชมการแสดงของเขาให้จบแล้วชมเชยเขาไม่ได้ชมเชยเหรอ
เรา ไม่ได้ชมเราแค่อวย
คือเราต้องบอกให้ลุงไปชมไหม
ไม่ ไม่หรอกว่ามันก็แค่
เอางั้นเราชมตรงนี้ทำป่ะเพื่อน
ไม่รู้ว่ะ เราชมเดี๋ยวเราชมแทนลุงก็ได้ป่ะเก่งมาก
อ๋อเก่งมากครับเก่งมากเก่งมาก
เก่งสุดยอดเก่งจับ
นบโปเก่งมากนบโปมัมมัม
น้ำโปะเก่งมากตัวตลกเก่งมากมัมมัม
เขาดูไม่ฮากับเราเลยเพื่อน นั่นดิ เอางั้น
ลองไงดิ
วิธีสองหากเขาแสดงอะไรให้พวกคุณดูขอให้พวกคุณปรบมือให้เขาเสมอไม่ว่าเขาจะแสดงอะไรให้คุณดูนั่นจะทำให้เขามีความสุขมากหากลืมที่จะปรบมือให้การแสดงของเขาคุณอาจจะเป็นเหยื่อโดยที่ไม่รู้ตัว คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
ตบมือโอ้เก่งมากครับผม
โอ้เก่งมากอะไรอะอะไรอะอะไรอะ
เก่งมากครับเก่งมากครับเก่งมาก
อะไร
คืออะไรวะเพื่อนเป็นเหยื่อไม่รู้ตัวคืออะไรอ่ะ
คือ เขาไม่รู้
ฉันก็ไม่รู้มันคือวิธีบ้าอะไรวะเนี่ย เราลองไล่เข้าไปไหม
อะไรดูไปเชื่อไม่
โอ้ยไม่ใช่หมายถึงว่า รู้แล้วเราให้เขาไปนอกบ้านใช่ไหมเพื่อนใช่ว่าตัวโรคจิตปะวะเราให้เขาไปนอกบ้านไหมแล้วเราก็เข้าบ้านล็อกประตู
เออไป
นั่นเดี๋ยวคุณจะทำงานต่อใช่ไหมครับนี่ตามผมมาเร็วตามมาตามมาตามนี่
มาแล้วครับ
เดี๋ยวเราจะให้คุณเนี่ยนะ มายืนตรงนี้ถ่ายรูปครับผมเฮ้ยนับสามแล้วเพื่อนเข้าบ้านนะปิดประตูแล้วแจ้งตำรวจไป
ไปฮุบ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 
เข้ามาเข้ามาเข้ามาล็อกประตูเอ้ยล็อกประตูล็อกประตูล็อกประตู
เฮ้ย ลองฉัน
ฉันเข้ามาเข้ามาเข้ามา ล็อกประตูล็อกประตูล็อกประตู กลับบ้านไปได้แล้วครับขอบคุณมากเลยวันนี้ที่มาช่วยลุงข้างบ้านของเรานะครับขอบคุณมากเลยครับผมเฮ้ย
กลับบ้านได้แล้วครับ ขอบคุณที่เหนื่อยครับ หุย
โห ภายใต้หน้ากากมีอะไรซ่อนอยู่นะเห็นไหมเพื่อนเหมือนเราเลย
มันไปไหนวะ
กลับบ้านไงถามแปลก
เดี๋ยวมันไม่ได้ไปกลับบ้าน
กลับบ้านน้าไม่เห็นมันเดินออกไปนอกบ้านเราแล้วมันไม่ได้อยู่ในบ้านเราซะหน่อยเดี๋ยวบ้าไปนอนไป
อะไรวะ
ทำไม
มันไปทางบ้านลุงเลยอ่ะ
บ้านลุงอยู่ทางซ้ายปะว่าเจอว่าเอาไปเดี๋ยวเพื่อน
เอา ใช่ เอาดี
เอางี้ได้ ไปแจ้งตำรวจส่วนฉันจะไปดูก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น
นายทำไปนายเป็นคนเดียวแล้วตัวอันตรายไง
เอางั้นเปลี่ยนใจไปด้วยกัน
โอเคไป
มันไปบ้านลุงใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ทางซ้ายนี่ใช่ไหม
ใช่บ้านหลังซ้าย
เราก็เข้าไปเร็วไปเร็วนายคิดว่าเราทำถูกกันใช่ไหมเพื่อนที่เรามาตอนนี้เลยอ่ะ อาจจะไม่มีอะไรก็ได้มั้งคิดมากน่ะ
มัน ถูกละมั้ง
ประตูเปิดเพื่อนไม่ใช่ประตูเปิด้
โอ
ประตูหาย
ประตูหายเลยเหรอ
เข้าไปพร้อมกันนะ
เราเรียกตำรวจไหมไม่ไปแล้ว
เอ้ยเข้าไปดูก่อนเพื่อนเรียกตัวตอนนี้ถ้าลุงเป็นอะไรขึ้นมาเราช่วยไม่ทันนะเว้ย
โอเคโอเคโอเคเราเป็นคนเรียกมาต้องเราเป็นคนรับผิดชอบ
เคียวะ
อะไร
เลือดเพื่อน
เลือดใครอะเลือดโตโต้หรือเปล่า
ไม่ลุงจะเข้ามาบ้านลุงทำบ้าอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้ว่าเอาไงดีฉันไม่กล้าเปิดแล้วว่ะ
พร้อมกัน มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มันหน่วย FBI อ่ะพร้อมกัน3 2 1 เอ้ย
1 2 1ฮึบ
เลือดอีกแล้วอ่ะมีแต่เลือดเคลียร์
อะไร
ขาลุง
เสื้อกล้ามที่ลุงชอบใส่
โอ้ย มีแต่ขาไม่มีหัวด้วย
ลุง
ลุง
โอ้ยเรียกเขาไม่ตอบโอ้
ชิบหายแล้วเพื่อน โอ้ยเรียกตอบยังไงนายเห็นไหมหัวลุงหายเนี่ย
เอาไงดีคือ
ไม่นะลุงเป็นเพราะผมเองที่ โอ้ลุงมือยังมืออุ่นอยู่เลยเพิ่งเสียชีวิตด้วย
แล้วหัวหายไปไหนอะ
โอ้ยก็ไม่รู้ว่า ลุงขอโทษครับเป็นเพราะพวกเราเองที่ชวนตลกบ้าบออะไรไม่รู้อะ
ขอโทษครับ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 
เรา หาหัวลุงเอ้ยไม่ใช่เทียแล้วตัวตลกมันอยู่ไหนอะ
ไม่รู้
นั่นเอง เดี๋ยวเสียงอะไรใครขำอะ เฮ้ยเทียนั่นหัวลุงนี่แล้วก็มันด้วย
เฮ้ย
ตบ คุณข้อสองบอกว่าอะไรถ้าเราเจอมาถูกกิจกรรมเราตบมือตบมือเร็ว
หรือจริงๆแล้วไอ้ที่มันทำอย่างนี้เพราะมันคือเพื่อการแสดงวะ
เฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเอ้ยตบมือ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 แล้วตบมือตบมือ
เฮ้ยเขาไง
อย่าเข้ามา
เอ้า
มันไปไหนอะ
อะไร ประตูหน้าก็ไม่ได้นี่นะ
มันหายไปไหนอะเอ้ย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 
เฮ้ย มันมาโผล่นี่ได้ไงวะ
มันไปได้ไงอะเฮ้ย
เอ้า หายไปไหนแล้ว
หายไปแล้วเพื่อนหายไปแล้ว
เฮ้ยมันไปได้ไงวะ
ไม่รู้ อยู่ไหนอะ
เฮ้ย
ไหน
เอาไอดีซะมี่เอาไอดี
โอ้ก็ฉันไม่รู้หายไปแล้วข้อสามข้อสามไหมข้อสาม
ข้อสามข้อสาม
เขามักจะอยากไปแสดงให้ทุกๆคนเห็นการแสดงของเขาถ้าเขาหายตัวไปพวกคุณสามารถเลือกได้ว่าจะออกตามหาหรือปล่อยเขาไปโชว์การแสดงในที่ต่างๆโอเคกลับบ้านไหมหรือยังไง เฮ้ย
โอเคเพื่อนฉันว่าถ้าเราปล่อยมันไว้มันจะต้องไปฆ่าคนอื่นแน่นอนมันคิดว่าการฆ่าคนคือการแสดงแน่เลยวะ
เฮ้ย โอ้ยแม่งเอ้ยเว็บบ้าแล้วเนี่ยตัวตลกเนี่ยฉันไม่อยากได้แล้วเนี่ย
เอาไอ้เพื่อนเราจะปล่อยมันไปหรือเราจะออกตามหามัน มันต้องตามหามันจะหรือ
เราจะตามหามันยังไงอะ ทุกๆครั้งที่มันหายตัวต้องออกไปตามหามันเหรอ
นี่มันไปอยู่นี่ ไม่ชัวร์ว่ามันอาจจะหายไปสักที่ในเมืองแล้วเราต้องไปหาในเมืองหรือเปล่า
เออว่ะเออพูดถูกมันหายไปแล้วเนี่ยมันหายไปแล้ว
เออว่ะหายไปแล้ววะ เอาดิถ้าเราไม่ตามหามันจะกลายเป็นฆาตกรต่อเนื่อง
ตัวตลกถึงทางนี้เว้ย โอ้ไม่มาด้วยเพื่อนแย่แล้วว่ะฉันว่ามันไป
นี่แหละวะ ว้าย
ว้ายตกใจ
เอาไอ้นี่เอาไอ้นี่สามีมันหรือมันหรือตก
เอ้ยเอ้ย
ห
ตบมือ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 กัน
รือว่ามันเล็งเราเป็นคนต่อไปวะ
ไม่รู้ แค่นี้เรื่องตบมือนะตบมือ
สามี นายมันเล็
แอบมองอยู่เนี่ยเฮ้ยมันหายไปแล้ว
งนายปะวะ
หายไปแล้ว ไปนึงเราอย่าให้มันหายไปเพื่อนเราต้องเรียกมันตลอด
โอเค
ตัวโตทางนี้เว้ยตัวโตทางนี้เว้ย
ฟุบ ทางนี้เว้ยทางนี้เว้ยทางนี้เว้ย
ชิบหายแล้วเพื่อน
เรา
นู้นมันเบื่อมันไปโชว์การแสดงให้คนอื่นดูแล้วรีบ แยกกันหาไหม
หรือว่าทุกๆครั้งที่มันโผล่จะมีเสียงหัวเราะงั้นเราต้องตามเสียงหัวเราะเหรอ
เอาไปนั่งกันลองฟังดิ พูดนายพูดถูกฉันได้เสียงตลกเหมือนกันตามมาตามมาตามมา ฉันได้ยินมาจากไกลๆอ่ะไม่รู้อ่ะต้องตามหาเพื่อนเร็วเร็วเร็ว
มันไปไหนอะ โอ้ยนี่ เอาไงดีเพื่อนเรา
ไปนะ
ควรทำไงดี
ขวาเพื่อนขวาขวาไปเร็วไปเร็ว โอ้ยตลกเอ้ยถ้าสมมุติใครที่ไม่รู้ว่าใครที่ไม่รู้สลับคู่มือไอ้ที่มันเขียนเนี่ยเขาถ้ามันไปโชว์ตัวตลกให้ใครดูใช่ไหมแล้วเขาไม่ตบมือเนี่ยเขาตายแน่เลยว่ะเพื่อนใช่ไหม
ไอ้หูดี มันจะต้องโกรธมากแน่เลยแบบ
จะว่าให้เดานะที่ลุงตายเอ้ยทางขวาในนี้
คือ
มีอย่างนี้เลยฉันรู้สึกว่าที่ลุงตายเพราะว่าลุงน่าจะไม่ได้ตบมือตอนที่มันแสดงแน่เลยลุงน่าจะตกใจเกินอ่ะ
เราไม่ได้ชมเชยด้วยวะตามกฎข้อแรกอะ
ใช่ต้องชมเชยด้วย อยู่ข้างในเพื่อนที่เสียมาจากข้างใน
ถ้าเราไปเจอมันปุ๊บเราจะต้องยื้อเวลาไม่ให้มันหนีไปไหนไม่งั้นมันจะไม่หยุดอยู่ที่นี่
เป็นไปได้ฮึบโอเคไหนวะอยู่ไหนเฮ้ยนั่งไงแพ้นั่งไง
อยู่ข้างในไหม เอาไงดีอย่าให้มันพยายามอย่าให้มันหนี
นี่ไง อย่าไปไหนนะอย่าไปไหนนะ
มันหายไปแล้ว
มันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว
มันไปไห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 นเราต้องหาตัวมันก่อนเราต้องดั
ไม่รู้ อยู่ในฟางปะวะ
กทางมันต้องดักทางมัน
อยู่ไหนวะ
ทาง
อยู่สักที่หนึ่งอะเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเพื่อนหายอีกแล้วเพื่อน
อยู่ไหนวะ ปิดล้อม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 
หายแล้วหายแล้วหายไปแล้วหายไปแล้วหายไปแล้ว
หายแล้วหายเราต้องหาเพื่อนหา
อย่าให้มันไปที่อื่นเด็ดขาดเลยไม่งั้น
อันนี้ล้อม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 ให้มันกลับให้มันกลับไปถอยกลับไปถอยกลับไปล้อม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 นะล้อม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 
นี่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  อย่านะอย่านะอย่าออกไปข้างนอกอย่าออกไปข้างนอก อยู่นี้ไปก่อนผมไม่หายแล้วเพื่อนไปไหนวะ
อะไรวะมันจะโผล่ที่ไหนวะ
อยู่บ้าเอ้ยไม่รู้ว่า ไม่รู้เหมือนกัน แค่ช่วยกันหาเร็ว
นี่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 ใช่พี่
โอเคเจอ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 
ปิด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 
ห้ามไปไหนห้ามไปไหนนายห้ามไปไหนเด็ดขาด
ตบมือตบมือด้วยเดี๋ยวไม่ตีกู
ไม่งั้นจะมีคนตายเพิ่มอีกอย่า
มา
หายไปไหน
ไปไหนวะ
ไม่รู้หายไปแล้วเพื่อนเฮ้ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
ล้อมล้อมล้อมปิดปิดล้อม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 
ตบมือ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 
ตบมือตบมือ เก่งเก่งมาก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 
เก่งมากเก่งมากเก่งมากนกโปเก่งเก่งนกโปเก่งมากหายไปแล้วหายไปแล้วเพื่อน
พอแล้ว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  พอแล้วหายไปไหนวะ
แต่ว่าเราทำถูกทางแล้วเพื่อนที่มันอยู่นี่ไงฮะ
เอานี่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 
โอเคนะดูให้เดี๋ยวฉันอ่านกฎก่อนนะดูไว้นะอย่าไม่ไปไหนนะ
โอเค โอเคโอเค
วิธีสี่พวกคุณอาจจะต้องเล่นเกมกับเขาเกมที่เขาจะเอามานั้นเราไม่สามารถรู้ได้แต่ขอให้พวกคุณผ่านมันไปให้ได้
อะไรอะเกมอะไรอะ
คืออะไรว่าเกมอะไรอ่ะ
จ้องอยู่จ้องอยู่จ้อง
ไม่รู้ว่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
โอเค
ผมพร้อมจะเล่นเกมแล้วครับคุณตัวตลกเอ้ย เฮ้ยหายไปแล้ว
อุ้ย หายไปไหนวะ
หายไปไหนฮะ ไม่รู้เหมือนกันอุ้ยอยู่นี่เหรอ
เฮ้ย
ไหนเกมอะไรที่เขาจะเล่นเกมอะไรกันหรอเฮ้ย
ไม่ออกไม่ออก ไม่ออก อะไรอะให้ของขวัญนะ
เขาให้เหรอไม่ใช่มันเป็นเกมนี่
ไม่
แสดงว่าเราต้องเดาให้ถูกแน่เลยเพื่อน1
อะไรอะ
ใน 3นี้จะมีอะไรบางอย่างที่ให้เดาอะถ้าเดาถูกก็จะมีอะไรเกิดขึ้นถ้าเดาผิดก็จะมีอะไรเกิดขึ้นเหมือนกันมาชอบสีอะไร
อ่ะอ่ะ นะ
มีฟ้าเขียวเหลือง
คิดมาต้องเป็นเขียวกับแดงปะวะ
โอเคงั้นเราจะลองกลางนะผมจะเลือกอันกลางครับมีอะไรเกิดขึ้นไหมเพื่อน โอ้ยชนะ
เฮ้ย
ข้างในโอ้โห เราเดาผิดเลยเนี่ยอุ้ย
เดี๋ยว นายรู้เรื่องว่าเราผิดอะ
ก็ดูดิถ้าเราเดาถูกมันคงไม่มีหัวคนอยู่ตรงนี้มั้งเพื่อน
รู้มันเอาละมันเป็นหัวใบหรือว่าเป็นหัวเก่าที่อยู่ในกล่องวะ
ไม่รู้แสดงว่าเราได้เดาผิดมันไปฆ่าคนมาแน่เลยเพราะว่าเราเดาของขวัญผิดโอเคเรานี่ต้องเดาให้ถูกนะเพื่อน
โอ้แปลว่า ยิ่งเดาผิดมันยิ่งจะไปเอาหัวคนมาแล้วถ้าเราเดาผิดเราอาจจะเป็นหัวเราเองก็ได้
ประมาณนั้นน่ะเข้าไปแล้ว
โอเค
น้ำเงินไหม
แล้วแต่ไหนเพื่อน
1 2 3เฮ้ย นี่ไงถ้าเราเดาถูกจะมีตุ๊กตามินิโผล่มาโอเคแสดงว่าครั้งต่อไปครั้งที่3เนี่ยเราเดาให้ถูกนะเพื่อนไม่งั้นจะมีหัวคนมาเพิ่มเดี๋ยวนี้อีก
โอเค อาจจะเป็นหัวเราเองก็ได้นะ
ไม่รู้เหมือนกันนะฉันไม่อยากให้ใครตายเพิ่มแล้วอ่ะ โอเค พอไหม
พร้อม
เขียวปะ
โอเครอบที่แล้วเราเอาไปแล้วผิดอันนี้ต้องถูก
1 2 3ถูกไหมเพื่อนแต่ว่าไม่มีตัวตลกว่ะอุ้ย
เป็นไงบ้าง ไม่ มันหมายความเฮ้ย
เดาผิดอีกแล้วเพื่อน ครบ3รอบแล้วเราแพ้ทั้ง2รอบไปนะเพื่อนเราชนะรอบเดียวเองแสดงว่าอะไรอ่ะ
ต่อไปเป็นหัวเราหรือเปล่า
วิธีที่5วิธีที่จะกำจัดเขานั้นคือพวกคุณจะต้องทำให้เขาหัวเราะถ้าทำได้เขาจะหายไปอย่างไร้ร่องรอย
โอ้โหหน้าอย่างนั้นทำให้หัวเราะไงอะ
ดูนี่นะครับ โอ้ยล้มโอ้ยสะดุดลื่นเลือด ไม่ขับมาเพื่อน เคยเอาไงดี
มันคงไม่ทำมันเอาไงดีเอาไงดีแต่พี่มันคงไม่ได้ไล่เราเอาไงดีเราคิดมุก ไปพุทธพัชพจน์
ไม่ถูกกับเพื่อนไม่ถูกเพื่อน
เอาไงดี
ไปแล้วเว้ยเอ้ยเอ้ย
นายมีมุก เด็ดไหม ไอ้มุก
อย่างสีเหลือง
yellow
ไม่ขำเลย
ไม่ขำที่เป็นผลไม้
โอ้ย โอ้ย โอ้ยไม่ขำไม่นั่
นั่นมะขามมัน
นท้อ อะไรวะเนี่ย
ไม่เกี่ยวเลยเอาไงดีนายคิดอะไรมุกอะไรออกไหม
หนีแล้ว ฉันคิดไม่ออกเลยว่า
เอาไงดีเอาไงดี
สะดุดล้มเล่นไปแล้วไม่ได้
สามี เล่นไปแล้ว
เอาไงดีเอาไงดีใครก็ได้ครับช่วยด้วย
เอา ในมันไม่มีวิธีการมันไม่บอกจุดอ่อนมาเลยเหรอวะในเว็บอะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา ไม่มีเลยว่ะเอ้ยเอาไงดีวะเพื่อนเอาไงดีเอาไงดี
ตัวตลกมักแพ้อะไรตัวตลกมักแพ้อะไรตัวตลกมักแพ้อะไร
มาแพ้อะไรตลกแพ้อะไรตลกแพ้อะไรแพ้
แพ้ตัวตลก
ไม่รู้อ่ะตลกแพ้อะไรยังไม่รู้เลย
แพ้ตัวตลก ตัวตลกแพ้ตัวตลกเพราะมันเป็นคนอาชีพเดียวกันอาจจะแบบขำมุกตัวเองหรือเปล่า
โอ้ยเพื่อนโอ้ยคนน่ากลัวเลยดูกำลังดิ
เอาดิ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 
คิดไม่ออกเลยตลกแพ้แล้ววะหรือว่าตัวตลกนี้มันจะแปลกอย่างอื่นคือปกติเราเล่นมุกตลกใช่ปะมันจะขำใช่ไหมแต่ถ้าเราเล่นเรื่องน่ากลัวมันอาจจะขำแทนก็ได้เพื่อนมันเป็นตลกโรคจิตอะ
แล้ว เรื่องน่ากลัวคือยังไงวะเราต้องถอดหัวตัวเองเหรอ
เราต้องไปเล่นกับหัวลุงที่อยู่ข้างบ้านเรา
โอเคแล้วนายเล่นเลยใช่ไม่เล่น
ไปลองดูก่อนก็ได้เพื่อนไป
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห
ลองทำแก้แบบ ลองทำแก้แบบเอาเนี่ยไปแย่ตัวตลกก็ได้ไปเพื่อนไปลงมาเร็วเร็วเร็วลองดูเถอะมันอยู่ไหนอะ
โอ้โห มาแล้วมาแล้วมันเมื่อกี้มันอยู่บันไดกับบันไดบ้านเราเพื่อน
โอ้ยฉันได้เสียงประตูอยู่ไปเร็วเราไปบ้านลุงกันไปข้างบ้านเร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็วเดี๋ยวมันก็ตามมาเองอะทางนี้เว้ยตัวตลกเว้ย
ทางนี้ไว้ทางนี้ไว้ตัวตลกทางนี้ไว้ตัวตลก
นู่นอยู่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 นู่นไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไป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 
โอเค
ไป
เราต้องเอาหัวลุงไปแย่มันปะเฮ้ย
เราไงนี่มุก
หัวลุงหาย
โอ้หรือมันอยู่ที่ฟาร์มวะ
อ๋อ หรือว่าอยู่ในกล่องชึบโอเคฉันได้หัวลุงมาแล้วเพื่อนนี่ไงหัวลุง โอเค
เราจะเล่นกับหัวลุงยังไงอะเล่นเป็นฟุตบอลเหรอ
เราจะเอาหัวลุงไปให้มันแล้วมันใช่ป่ะมันน่าจะหานะกับสิ่งที่แบบเห็นหัวลุงอะไรเงี้ย
เคลี้ยงไหมเราเคลี้ยงเล่นไหม
เฮ้ย ไม่เอาไม่คุยอะยังไง ยังไงโอ้ยหัวลุงนี่มันหนักชะมัดเลย
ลุงว่าลุงทำไมเอาที่ลุงตัวหนักเพราะว่าลุงมีร่างกายเลยเหลือแต่หัวฮ่าฮ่า
ฮ่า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 
ฮ่าฮ่าฮ่า
ตลกใช่ไหมล่ะตลกใช่ไหมล่ะเฮ้ยมันขำมันขำมันขำมันชอบมันชอบ
ตัวนี้เลยตัวเบาเลย ชอบใช่ไหมชอบไหม
เอาอะไรดีเฮ้ย
หรือ
โอ้ยหัวลุงโขพอดีเลย
โอ้โหลุงเอาแต่ที่ลุงไม่เจ็บตัวเพราะลุงเหลือแค่หัว
เออเอ้ยมันชอบมันชอบ
โอ้ย
โอ้ยแต่ฉันไม่ชอบเลยว่ะเพื่อน
กูเป็นคนบาปเลยคนบาปคนบาปเลย
ลุงขอโทษนะครับลุงเพื่อตัวรอดของผมเองเอ้ยฉันว่าอีกครั้งหนึ่งน่ามันน่าจะไปแล้วแหละอีกครั้งหนึ่ง
เอาไงดี โอเค
งั้น โอ้ยสะดุดลื่นล้มเอ้าแต่ตัวลุงไม่มีพ่นเลยแต่หัว
ว้าเลยไม่ลื่นล้ม
โอเคถ้าเฮ้ย
เอ้า
หายไปแล้วโอ้ฝนตกด้วย
เคว้งอะไรเคว้ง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 เลยเพื่อน
วาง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 ไม่เอาเครื่องเราจะเอาหัวลุงไปฝั่งเพื่อนโอเคนาย
โอ้โหเป็นคนดีซะด้วย
นี่หน่อย เอางี้ ข้างบ้านเนี่ยเพื่อนตรงนี้เลย เอาขุดเลยขุดเลย
โอเค
โอเคลุงครับขออนุญาตนะครับผมเอาไปวางไว้ตรงนี้โอเคงั้นผมขออนุญาต ไปก่อนนะครับลุงแค่หาอะไรมากบให้ลุงดิ
โอเค
หาดินเอาดินมากบให้ลุงโอเค
โอเค
กบไว้กบไว้กบไว้เอาดอกไม้ด้วยดอกไม้มีดอกไม้ไหม
ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้มีดอกไม้แถวบ้านไหม
ฉันเจอแล้วดอกไม้บ้านเราฉันจะได้ปลูกดอกไม้เยอะอยู่ ดอกนี้กันแล้วก็ โอ้ยลูกโป่งเอาไม่ได้แต่พอดีมานี่มานี่มานี่ โอเคลุงครับก็ขอให้ลุงไปอย่างสู่สุคตินะครับผม
โอเค
ขอให้ลุงโชคดีนะครับ
สุดๆแล้วลุง
เดี๋ยวเหลือ ในเหลือตัวใช่ไหมไอ้ที่เหลือตัวเนี่ยในบ้านใช่ป่ะเดี๋ยวเราจะแจ้งความกันโอเคป่ะเราไม่ต้องมาฝังเดี๋ยวเพิ่งฝังก็ได้รอหัวแค่หัวก็พอ
โอเคเพื่อน แต่รอยนิ้วมือเราน่าจะเต็มบ้านแล้วปะวะ
ก็ไม่เป็นไรเราก็บอกว่าเราซ่อมกันลุงอะแหละเพื่อนก็มันจะปิดน่าจะมีในเมืองโอ้โหไม่มีเสาไฟฟ้าเลยอะไม่มีแบบก็มันจะปิดตรงเสาไฟฟ้าเลยเพื่อนต่อไปนี้นะ
โดนจับได้เลยกู
ฉันจะ ไม่เข้าเว็บนั้นอีกแล้วไอ้เว็บที่มันส่งมาในเมลอะ
เออไม่เข้าแล้วมันคือไวรัสหรือเปล่าที่เข้าไปอ่ะ
แม่งเอ้ยไอ้ตลกปัญญาอ่อนเอ้ย เฮีย นี่เสียงเหมือนฉันไหม
ได้ยิน
มันขำอีกแล้วไปแล้วเพื่อนเข้าบ้านเถอะ
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านเราล็อกประตูก็ไม่ได้ด้วยเอาไงดีย้ายบ้านเราย้ายบ้านเลย
ไม่ย้ายฉันจะแจ้งความ
โอ้โหโอเค
ไป เปิดก่อนเปิดห้องคอมนี่
เปิด
191